ปกติเล่นปาร์ตี้นี้ชนะตลอดฮะชนะยังไงฮะ อยากเล่นต้องสมัคร member เหมือนน้องมาโวที่สมัครไปเมื่อกี้นะครับ เล่นเฟิงหมินให้แล้วนะต่อไปอะไรวะมีเจฟใช่ไหม ลุนได้ไหมลุนก็ได้ฮะลุนเป็น perk ฮะ โอ้ไม่มีที่ยืนนะ <laughs> ไปปั่นเดียวๆอีกแล้ว ปั่นคนเดียวก็ได้ ใครจะกลัวปั่นคนเดียวก็ได้เดอะเนิร์ดก็มาเลยครับเดอะเนิร์ดก็มาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆาตกรมา คุณผู้ชมอย่าไปกลัวฆาตกรแค่เสียงหัวใจคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมอย่าไปกลัวฆาตกรแค่มีเสียงหัวใจคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเสียงหัวใจเนี่ยมันก็แค่เตือนว่าฆาตกรมันอยู่ใกล้แถวนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปกลัวคุณผู้ชมปั่นนั่งปั่นไฟต่อได้เลยนะครับผมนะ ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับฆาตกร อย่าไปกลัวครับฆาตกรมันมีเสียงหัวใจหลอกเฉยๆคุณผู้ชมอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว คือเขาไม่รู้หรอกว่าเราปั่นไฟอยู่คุณผู้ชมเขาต้องเดินมาใกล้มากๆอ่ะมึงจะเปิดทำไมเนี่ย ปิด เฮ้ยเฮ้ยกูออกไม่ได้ มาแถวนี้ไอ้นี่ชุดอะไรวะเนี่ย ชุดหาลากอะไรของมันเนี่ยสามชุดในชุดเดียวเหรอวะเนี่ยมันแต่งตัวยังไงของมันเนี่ย มันอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยเยอะ bye bye เลเจียไม่ต้องกลับมาโอ้ยอย่าวิ่งบนแถวนี้ดิ ไปปั่นที่อื่นก็ได้เสียเวลาครับผมนะคุณผู้ชม ไม่เหนื่อยเหรอวะลีเจียนที่หลังต้องพาไอ้หมูคุโรบุตะตายแล้วไปวิ่งด้วยนะถ้าจะวิ่งขนาดนี้นะว้า ที่หลังพาไอ้อ้วนตายแล้วไอ้หมูคุโรบุตะลมควันตายแล้วไปวิ่งด้วยนะครับผมนะวิ่งเก่งจังเลย ไอ้อ้วนนั่นน่ะพานไปวิ่งด้วยครับผมนะ วิ่งไล่คนอื่นไปทั่วฮะใช้มีดเหมือนกันเลยเนี่ยมีดสั้นๆเนี่ยตีอย่างไกลเลยฮะใช้มีดอย่างสั้นฮะตียาวอย่างกระดาบฮะ ไม่ต้องตามมาแล้วจะไปปั่นไฟฮะตอนนี้ผมจะไปยุ่งแล้ว ที่เล่น The Legion ป่ะครับยังไม่เคยเล่นครับผม ลินน้ำหนักก่อนฮะหิวฮะไอพวกนี้นะไอพวกนี้นะลินกันทั้ง stream เลยสปิริตก็ได้ไม่ให้เรียกลินครับโอ้ย ไอตัวที่มันเกี่ยวกับยามาโอกะลินสปิริตหาลากเนี่ยครับผมนะไม่ต้องพูดชื่อมันใน stream ผมมันทำให้ผมดวงไม่ดีฮะ ถ้าพี่เห็นเนิร์ดเดินตีนั่นแหละผมเอา add-on มาเหรอครับหรือยังไงฮะ add-on แดง blink ตีเอานะฮะอย่าเดินตีนะฮะเดี๋ยวจะเล่นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเนิร์ดอะต้อง blink นะครับผมนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับใครที่เข้ามารบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะครับผมนะ เพื่อเราไปนั่งทำบ้าอะไรตรงนั้นอ่ะ ปั่นไฟเร็ว เฮ้ยมันจะฮิวเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วนะมันมาแล้ว โอ้ตีโดนได้ไงอ่ะจานตีโดนยังไงอ่ะโอ้เข้าตู้ไปแล้วอาจารย์ ผมเข้าตู้ไปแล้ว ไล่กูได้ไงเมื่อกี้มึงไล่เฟิงหมินอยู่ไม่ใช่หรอ เออมึงบลูทูธแล้วแบบเนี้ย มืดก็มืดเนี่ยมองก็ไม่เห็นเนี่ย โอ้ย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 มันจะตีไกลไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะรีบไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้ย อะไรอ่ะ นั่นมึงสำนักบลูทูธแล้วชัดเจนแล้ว มึงคิดผิดแล้วอยู่สำนักเนี้ย มึงคิดผิดแล้วอยู่สำนักเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะตีรัวไปแล้วนะ มีดนะเว้ยไม่ใช่กองโอ้โห มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ขอให้พี่เจอลิลลี่แม่แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอฮะลิลลี่ สวัสดีครับน้องภูซับครับผมสวัสดีครับโอนี้ได้ไหมโอนี้ได้โอนี้ได้โอนี้ได้ เอามึงโปรปะเนี่ย มึงโปรหรือมึงยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้มันตีรัวจังวะ มัน perk อะไรวะ มัน perk ป่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแวบๆไหม เฮ้ยเอาเมื่อกี้ มันกระทืบแต่ไม้หายไปแล้วอะไรวะเนี่ยนี่ไม่ใช่ bug ใช่ไหม
I think we did a pretty good job so far.
มันน่าสงสัยนะฮะฆาตกรคนนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย มึงใช่หรือเปล่าเมื่อกี้มึงตีรัวมากเลยเมื่อกี้ปุ๊บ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 อย่างนี้เลยฮะ มึงแอบปะเนี่ย สุดเกินโปใช่ไหมเออโปมึงยังแพ้เลย มันโปรใช่ไหมเมื่อกี้ผมว่ามันแปลกๆวะเวลากระทืบไม้ปกติไม่เคยเห็นฆาตกรประเภทไหน ไอ้นี่นะ โปรมันยังโง่แพ้ต้องตัดเป็น highlight แล้วล่ะไอ้โง่โปรเอ้ยไอ้ประยุทธ์ เล่นแบบประยุทธ์อะไอ้คนเนี้ย ผมก็ว่ามันแปลกๆตีรัวจังวะ มันตีไม่พักเลยนะครับผมนะ โปรมึงยังเล่นแพ้เลยไอ้โง่เอ้ย เดี๋ยวกูจะ report มึงอะหลักฐานอยู่ใน stream ฮะลาก่อนมึงได้บินแน่คอยดู มาดิมาดิมึงเก่งเหรอโปรอะมึงเก่งเหรอมาดิ เฮ้ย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 มันใช้แบบเต็มรูปแบบแล้วคุณผู้ชม มันใช้โปรแบบเต็มรูปแบบแล้ว เมื่อกี้มันเนียนๆอยู่ โอ้โหแม่งไม้หายเองเลย โอ้โห โอ้โหแม่งใช้แบบเต็มรูปแบบแล้ว โอ้โหเมื่อกี้แม่งเนียน พอจะแพ้แม่งใช้แบบโหดเลยดูดิ โอ้โหประยุทธ์เลย ไอ้ประยุทธ์เล่นแบบประยุทธ์ประยุทธ์อะมึงอะ ดีครับสุดน้องบีแซ400ครับผม พี่มีเดดบายในคอมไม่มีครับไม่มีครับ ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์ด้วยครับผมนะ มันเปิดตอนจะแพ้ใช่ไหมเออ เดี๋ยวผมเปิดชื่อมันก่อนคุณผู้ชมผมจะประจานมันกลาง stream แล้วผมจะ cap หน้าจอไปด้วยมึงโดน report เนี่ยมึงคิดว่าไม่มีคน report เป็นหรอกู report เป็นนะมึงตายมึงตายมึงตายกูฆ่าทิ้งหมดนะมันคิดว่า report ไม่เป็นไงไม่มีใคร report เป็นไอ้กูเนี่ยสอน report นะฮะ เนี่ย report สอน report แปลว่ากูต้อง report เป็นนะฮะมึงตาย เดี๋ยวเปิดชื่อมันก่อนโอ้ยโอ้ชอบเลยยังชอบเลยกาตั้งชื่อเนี่ยผมยังชอบเลยโอ้กาตั้งชื่อนี่ชื่อชัดๆนะ ชัดๆนะโดนแน่ฮะชัดๆชื่อชัดๆแบบนี้ผมยิ่งชอบ อ่ะชื่อชัดเจนนะฮะเดี๋ยวผมปิดกรอบด้วยฮะ โอ้ตั้งชื่อไม่ใช่เป็นเกย์เนี่ยผมแล้วยังชอบเลยนะ มึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่